اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้อง ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้เรามีชียังมีชีวิตอยู่ ให้เราได้มีกำลังวังชายังดีอยู่ เราก็มีโอกาสได้ทำงานทำการ เราก็มีโอกาสได้เรียนรู้กันในเรื่องของอิสลาม ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ แต่ว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พรุ่งนี้เราจะสบายเหมือนกับวันนี้อีกหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นะครับ เป็นเพราะว่าความเจ็บป่วยนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่กำหนด เราไม่สามารถในการที่จะกำหนด นะความสุขสบายความเจ็บป่วย นะและก็ความตาย หรือว่าเราจะต้องทำอะไรเนี่ยเราไม่สามารถในการที่จะรู้ล่วงหน้าได้ เพียงแต่ว่าเราคิดอย่างเดียวว่าวันพรุ่งนี้เราจะทำนั้น แต่พอเวลาเอาจริงอ่ะมันทำไม่ได้อย่างที่คิด อ่ามันก็จะเป็นจะต้องทำอย่างอื่น อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์คือเป็นผู้เจ้าเป็นผู้กำหนด พระองค์ทรงกำหนดในเรื่องอะไรก็คือกำหนดในเรื่องนั้นโดยแน่นอนและก็ชัดเจน พี่น้องครับ เราอยู่ในสังคมของพวกเราเนี่ยนะ ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ยเราจะต้องมีมีผู้นำ เราสังเกตดูในฝูงสัตว์ก็มีผู้นำ พี่น้องเคยเห็นไหมครับ ในฝูงปลาน่ะปลาแต่ละฝูง มีผู้นำของมัน คนที่เลี้ยงแพะเยอะๆน่ะ เลี้ยงเป็นสิบสิบตัวร้อยๆตัวน่ะ มีแม่ฝูงของมันน่ะ มีตัวนำของมันน่ะ ตัวนำพาไปทางไหน ผึ้งก็เหมือนกันน่ะ ตัวผึ้งรังผึ้งมีเป็น มีเป็นพันเป็นหมื่นมั้ง นะแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดในฝูงของผึ้งอ่ะมีผู้นำของมัน เขาเรียกว่าเป็นผู้นำของผึ้ง อะไรต่อมีอะไรก็มันมีผู้นำทั้งนั้นและมนุษย์ล่ะมนุษย์ก็คือจะต้องมีผู้นำ เมื่อวานนี้ฉันพูดไปว่า หน้าที่ของพวกเรานะกับผู้นำก็คือจะต้องปฏิบัติตาม ตามอย่างเดียว อิหมัมมัสยิดประกาศบอกว่า วันนี้พวกเราจะต้องไปพัฒนาสุเหร่านะ เป็นเพราะว่ามะรืนนี้ถึงวันไหนแล้วไปกวาดขยะ กวาดโน่นกวาดนี่ไป ฟีมาอาคับบะเอากะริฮะ ทั้งในสิ่งที่เราพอใจหรือว่าไม่พอใจ บางครั้งในสิ่งที่ผู้นำใช้เราไม่พอใจ เราก็ไม่ทำเราก็จะทำในสิ่งที่เราพอใจเท่านั้นเอง ต้องทำครับ เพราะว่าการเชื่อฟังต่อผู้นำนี่เป็นของที่ดี วันนี้ฉันจะพูดเรื่องผู้นำอีกเหมือนกันนะ หน้าที่ของผู้นำ จะต้องมีหน้าที่ยังไง อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกอลัลลอฮุตะอาลา อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน เอาสั้นๆอย่างนี้พอ วะกอละตะอาลา อักซิตูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีน เอาสั้นๆก็พอเดี๋ยวเวลาไม่พอ อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ฉันหยิบยกมาสองอายะห์ง่ายๆสั้นๆบอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์นะ ใช้ ใช้ให้ผู้นำนะ ใช้ให้ท่านนะ ให้มีความยุติธรรม และก็มีอิห์ซานด้วย มีทั้งความยุติธรรมและก็มีความดีด้วย คนเป็นผู้นำจะต้องยุติธรรม พ่อเป็นผู้นำไหมผู้นำจะต้องยุติธรรมในลูกๆวะดีลูบัยนะอูลาดิกุม ท่านทั้งหลายจะต้องยุติธรรมในหมู่ลูก รักคนนี้มากรักคนนี้มากหน่อยรักคนนี้น้อยหน่อยรักคนนู้นไม่รักเลยกับคนนั้น ยังไงเสียมันก็ลูกเรานะต้องต้องรักให้เท่ากัน แม้นว่าในใจของเราเนี่ย เราจะให้ความรักแก่เขาเนี่ยไม่สามารถในการที่จะเท่าให้ จะทำให้มันเท่ากันได้แต่สิ่งที่แสดงออกต้องให้เท่ากัน ลึกๆในใจนะไม่เท่ากันแต่สิ่งที่แสดงออกต้องให้เท่ากัน เป็นอิหมัม ผู้นำมัสยิด สัพพบุรุษในมัสยิดจะต้องรักเขาให้เท่ากัน มีเรื่องอะไรข้อพิพาทเรื่องมรดกออกมาคิดกัน จัดการแบ่งมรดกตามบัญญัติของอิสลาม ต้องยุติธรรม เป็นประธานในบริษัท ก็คือผู้นำ คนงานทั้งหมดเป็นร้อย ก็คือเป็นลูกน้อง เราจะต้องให้ความยุติธรรมแก่พวกเขา เขาเดือดร้อนเรื่องอะไร เขาร้องเรียนเรื่องอะไร เขาเสนอในงานในเรื่องอะไร เราก็ต้องให้ความยุติธรรม เป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็น นายกเป็นประธานาธิบดีเราต้องให้ความยุติธรรม นะแก่บรรดารายะ หมายถึงว่าแก่บรรดาประชากรผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเราเป็นผู้ว่าเราเป็นผู้นำของพวกเขา อายะห์อัลกุรอาน บอกว่า นะวะอักซิตู และท่านทั้งหลายจงยุติธรรม อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีน แท้จริงนะแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะรักต่อบรรดาผู้ที่มุกซิตีนผู้ที่มีความยุติธรรม ความยุติธรรมนี่มีความสำคัญนะ คนสองคนในเมื่อมีข้อทะเลาะวิวาทกัน เราจะต้องไปตัดสิน เพราะเป็นลูกน้องเราเนี่ย และก็เราจะต้องมีความยุติธรรม แม้ว่าจะเป็นญาติของเราก็สุดแล้วแต่ นะคนนี้เป็นน้องชายเราอีกคนหนึ่งนะไม่ใช่เป็นน้องชายเรา เอ้ยเราจะเข้าข้างน้องชายอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ เลือกเอาญาติไม่ได้ แม้ว่าตัวเราเองถ้าผิดก็ถือต้องยอมรับว่าผิด น้องเราเองถ้าผิดก็ต้องยอมรับว่าผิดถ้าถูกก็คือถูก อย่าไปเข้าข้างอย่างนี้เรียกว่ายุติธรรม เรามาดูหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษหนึ่ง อันอบีฮุเรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ซับอะตุนยะซิลลุฮุมุลลอฮุยอมัลกิยามะฮ์ ยอมลาซิลลาอิลลาซิลลุฮ อิมามุนอาดิน ชาบุนนะชาฟีอิบาดะติลลาฮิตะอาลา รจุลุนกัลบุฮุมุอัลลักุนฟิลมัสาญิด รจุลานิตะฮาบาฟิลลาฮิวัจตะมาอะลัยฮิวะตะฟัรกะอะลัยฮิ วะรจุลุนดะอัตฮุมรออะตุนซาตุมุนซิบ วะจิมาลินฟะกอลาอินนีอะคาฟุลลอฮ์ วะรจุลุนตะซัดดะกะบิซะดะกะตินฟะอัคฟาฮาฮัตตาลาตะละมะชิมาลุฮูมายุนฟิกุบิยามีนุฮู วะรจุลุนซะกะรัลลอฮ์คอลียันฟะฟาดัตไอนาฮูมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษนี้ยาวครับฉันจะอ่านและก็แปล ตามที่เวลามีพี่น้องฟังให้ดีนะครับ ฮุเรเราะห์ บอกว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีบุคคลเจ็ดประเภท บุคคลเจ็ดประเภทในการที่จะได้อยู่ในร่มเงาของอัลลอฮ์ที่ทุ่งมัชชัร เยามาลาซิลลาอิลลาซิลลูฮูวันนั้นเป็นวันที่ไม่มีเงาอื่นใดแล้วนอกจากว่าเป็นเงาของอัลลอฮ์เท่านั้น นะคือที่ทุ่งมัชชัรนะ หนึ่งเจ็ดประเภทนะหนึ่งอิมามุนอาดิน คำว่าอิหมัมก็คือผู้นำไม่ได้หมายถึงว่าคนนำละหมาดอย่างเดียวนะ คนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนเป็นประธานาธิบดีคนเป็นประธานคนเป็นผู้จัดการเป็นผู้นำทั้งนั้นแหละ นะอาดินมีความยุติธรรม ไม่ลำเอียง ไม่ลำเอียงนู่นลำเอียงนี่ สอง ชาบุนนาชาฟีอิบาดะติลลาห์ คนวัยรุ่น คนวัยรุ่นคนหนุ่มๆนี่นะ นะ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สาม รอจุลุนกอลบุฮูมุอัลละกุนฟิลมัสยิด คนคนหนึ่งที่หัวใจของเขาถูกแฝงอยู่ที่มัสยิด ไปไหนมาไหนก็โอ้ยนึกแต่มัสยิดอย่างเดียว สามเลยนะ สี่รอยุลานิตะฮาบันฟิลลาฮิ คนสองคนรักกันเพื่ออัลลอฮ์ อิจตมาอะลัยฮิร่วมกันเพื่ออัลลอฮ์ แม้นว่าจะต้องแยกกันก็ลิลลาฮิเพื่ออัลลอฮ์เหมือนกัน นะเพื่ออัลลอฮ์เหมือนกัน ข้อต่อไป ที่เท่าไรแล้วไม่รู้ รอยุลุน ดะอะทุมรอตุน ผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาเรียกเขา ซาตุมุนซิบ มีความสวยความงาม วาญิมาเล่นนาอยู่สวยด้วยงามด้วยและก็ดีทุกอย่างด้วย ฟะกอละอินนีอะคอฟุลลอฮ์ผู้ชายคนนั้นตอบว่าฉันกลัวอัลลอฮ์ ชวนไปทำซินา แต่ฉันบอกว่าฉันไม่ไปฉันกลัวอัลลอฮ์ มีไหม มีดีแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ รอจุลุนตะซัดดะกะบิซะดะกะฮ์ คนคนหนึ่งที่ทำบริจาคทานและก็ปกปิดมัน ด้วยมือขวาแต่มือซ้ายไม่รู้ สุดท้ายก็คือรอยุลุนซะกรัลลอฮ์ บุคคลที่มีการรำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามที่อยู่คนเดียวฟาฟาดอตไอนาฮูและก็มีน้ำตาไหลออกมา เจ็ดประเภท หนึ่งในเจ็ดนั่นก็คืออิหม่ามุนอาดิน อิหม่ามจะต้องมีความยุติธรรม ใครที่เป็นอิหม่ามครับ ใครที่เป็นผู้นำครับจะต้องมีความยุติธรรม วะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.